จะมีใครบ้างเนาะที่ได้รับการคืนชีพจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นอินุยาฉะในคลิปนี้ผมจะเอาเรื่องราวของดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังในเชิงที่ว่าใครกันบ้างครับที่ได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนะครับซึ่งในคลิปผมก็บอกไว้เลยแหละว่ามีอยู่10คนนะครับ10คนในที่นี้ก็คือเป็นคนที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นผมนับจากเนื้อเรื่องเนี่ยขอบอกว่ารวมจากของอินุยาฉะแล้วก็รวมไปยังภาคลูกด้วยนะครับนับออกมาแล้วเนี่ยได้10คนด้วยกันครับซึ่งใน10คนนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับว่ามันมีประเด็นอะไรพูดคุยบ้างในการฟื้นคืนชีพขึ้นมาของ10คนนี้นอกจากนั้นยังมีประเด็นเสริมให้อีกนิดนึงนะว่านอกจาก10คนนี้แล้วมันยังมีใครอีกบ้างที่น่าจะได้รับการฟื้นคืนชีพจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เอามารวมใน10คนนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นเหตุผลเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะครับก็ต้องมาเกริ่นกันนิดนึงเนาะว่าดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นคือดาบแห่งการเยียวยารักษาที่ท่านพ่อได้มอบไว้ให้กับเซโชมารุกลไกการทำงานของมันก็คือเวลาที่เราชักดาบนี้ออกมาต่อหน้าคนที่ตายไปแล้วนะครับเราจะได้เห็นว่ามีข้ารับใช้จากโลกหน้าเนี่ยจะมาเอาวิญญาณของคนคนนั้นไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการฟันปีศาจตนนั้นทิ้งไปปุ๊บปีศาจตนนั้นก็จะเอาวิญญาณของคนคนนั้นไปไม่ได้พอเอาวิญญาณของคนคนนั้นไปไม่ได้ปุ๊บคนคนนั้นก็คืนชีพขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกลไกปกติโดยพลังที่แท้จริงของมันนะครับว่ากันว่าดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นเป็นดาบที่เอาไว้ฟันผู้ที่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ครับผมผู้ที่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ก็คือจะเป็นผู้ที่อยู่โลกหน้านะครับถ้าเป็นแบบพวกข้ารับใช้แห่งปรภพเจ้าแห่งปรภพหรือกระทั่งว่าสิ่งมีชีวิตบางอันที่เราได้เห็นในเนื้อเรื่องไม่ใช่ร่างเนื้อที่อยู่บนโลกนี้อย่างเงี้ยดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นก็จะสามารถฟันพวกแบบสิ่งมีชีวิตที่เป็นวิญญาณที่อยู่ในโลกหน้าคนนั้นได้หมดโดยการคืนชีพขึ้นมาด้วยดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนะครับก็ทำได้เพียงครั้งเดียวต่อ1ชีวิตครับไม่ใช่ว่าเคยคืนชีพขึ้นมาด้วยดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเคยคืนชีพขึ้นมาด้วยวิธีการอื่นเช่นอย่างโคฮาคุที่คืนชีพขึ้นมาด้วยเศษลูกแก้วสี่วิญญาณอย่างนี้ก็ไม่สามารถใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการคืนชีพได้แล้วนั่นเองครับเพราะว่าตามคำพูดของท่านแม่ของเซโชมารุบอกว่าชีวิตเดิมทีมันเป็นสิ่งที่มีขีดจำกัดนะไม่ใช่ว่ามีแค่ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นปุ๊บก็อุ๊ยไม่ต้องกลัวความตายอีกเลยนะครับแล้วก็ข้อจำกัดในการคืนชีพอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าร่างกายของคนที่จะชุบชีวิตให้เนี่ยมันเสียหายมากเกินไปดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นก็จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพให้ได้เช่นกันอันนี้ก็คือจะเป็นความสามารถองค์รวมนะครับในการที่ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นจะใช้คืนชีพให้กับสิ่งมีชีวิตได้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละคร10ตัวที่เคยได้รับการคืนชีพจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นจะมีใครบ้างครับผมบอกว่าเป็นการคืนชีพจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนะผมไม่ได้บอกว่าเซโชมารุคืนชีพให้ใครบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรวมคนที่ใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นให้เราเห็นแล้วก็ คืนชีพคนให้เราเห็นด้วยนะครับคนแรกเลยก็ต้องเป็นคนนี้ครับผมคือท่านอิซโยยนั่นเองนะแม่ของอินุยาฉะครับใน movie 3นะครับเราจะได้เห็นว่าท่านอินุโนะไทโชเขามีการยืนคุยกับเซโชมารุนู่นนี่นั่นและเสร็จปุ๊บเนี่ยเขามีธุระว่าต้องไปหาท่านอิซโยยที่กำลังจะคลอดลูกออกมาเป็นอินุยาฉะนะครับซึ่งใน step นั้นเนี่ยก็ไปเจอกับอิซโยยแต่ว่าอิซโยยโดนเซซุนะโนะทาเคมารุฆ่าตายไปแล้วครับพอท่านอินุโนะไทโชมาถึงปุ๊บก็โมโหนะแต่ว่าก็รีบไปหาศพของอิซโยยนะครับแล้วก็ใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการคืนชีพให้ท่านอิซโยยก็ได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนั่นเองซึ่งอินุยาฉะที่อยู่ข้างๆนะครับเป็นเด็กแบเบาะเพิ่งเกิดมานะครับเซซุนะโนะทาเคมารุไม่ได้ฆ่าทิ้งนะฆ่าแต่ท่านอิซโยยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นับว่าคนที่1ก็คือเป็นท่านอิซโยยคนเดียวคนที่2ที่ได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นของเซโชมารุแล้วนะครับคนที่เซโชมารุคืนชีพให้เป็นคนแรกและเป็นคนที่2ที่ได้รับการคืนชีพจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในคลิปนี้ก็คือน้องรินของเรานั่นเองนะครับรินเนี่ยเขาเป็นเด็กธรรมดาธรรมดานะครับที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็พ่อแม่พี่ชายถูกฆ่าตายหมดจากพวกโจรป่านะแล้วก็ตัวเองเนี่ยตกใจจนเป็นใบ้ไม่สามารถพูดอะไรได้เลยก็มาอาศัยอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วก็ชอบไปขโมยของชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็แบบ ได้แค่ซ้อมลินนะไม่ถึงขั้นแบบจะฆ่าแกงกันอะไรเงี้ยยังไงมันก็เป็นเด็กที่น่าสงสารคนหนึ่งนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยที่เซโชมารูต่อสู้กับอินุยาฉะนะครับเซโชมารูบาดเจ็บเกือบตายครับผมแต่ว่าได้รับการปกป้องจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นด้วยนะตอนนั้นแล้วก็รินเนี่ยได้ไปเจอกับเซโชมารูพอดีเซโชมารูตอนนั้นคือยังเกลียดมนุษย์อยู่นะครับแล้วก็พอมีเด็กผู้หญิงคนนึงแบบจะมาออล้ออซอกกับเขาเนี่ยเขาก็ไม่ยอมนะครับผมแบบว่าเอ้ยอย่าทำอะไรไร้สาระข้าไม่ชอบของกินของมนุษย์นะครับคือรินก็พยายามที่จะดูแลนะครับเซโชมารูตอนนั้นแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานครับก็มีพวกหมาป่านะครับพวกโคงะเนี่ยมาบุกหมู่บ้านที่รินอาศัยอยู่นะครับแล้วรินเองเนี่ยก็ไม่รอดครับผมโดนหมาป่ากัดตายและเซโชมารูที่ออกห่างมาจากพื้นที่นั้นแล้วก็ได้กลิ่นเลือดของรินขึ้นมานะครับพอได้กลิ่นเลือดของรินเสร็จปุ๊บก็ไปหารินแล้วก็โอเคดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นจะลองให้ใช้ใช่ไหมก็ลองใช้กันหน่อยสิล่ะนะครับผมเซโชมารุก็ใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการคืนชีพให้กับรินนั่นเองนะครับนั่นก็เป็นการใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นครั้งแรกแล้วรินก็เป็นผู้ติดตามเซโชมารุนับตั้งแต่เวลานั้นมาครับตัวที่3ของคลิปนี้นะครับคือโกชินคิครับโกชินคิเนี่ยเป็นร่างแยกของนาราคุนะครับที่โดนอินุยาฉะร่างอสูรฆ่าตายไปเซโชมารุเนี่ยได้กลิ่นดาบเขี้ยวอสูรที่แตกหักมาจากเขี้ยวของโกชินคิครับผมก็เลยวางแผนว่าจะให้แบบช่างตีดาบที่มีชื่อว่าไคจินโบเนี่ยตีดาบจากเขี้ยวของโกชินคิขึ้นมาซึ่งเป็นดาบมารสมิงที่เราได้เห็นว่าเซโชมารุมีการใช้ในหลายๆตอนนะครับคือจะบอกว่าตอนที่เอาหัวของโกชินคิไปให้ไคจินโบเนี่ยไคจินโบก็บอกว่าเฮ้ยเขี้ยวของมันเอาเป็นตีเป็นดาบที่ได้เรื่องได้ราวไม่ได้หรอกนะอะไรเงี้ยนะครับเซโชมารุก็เลยอาสาใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการคืนชีพโกชินคิขึ้นมาซึ่งโกชินคิครับเดิมทีแล้วมันเป็นปีศาจที่ถูกตัดหัวพอถูกตัดหัวไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคืนชีพมาแค่หัวครับพอคืนชีพมาที่หัวปุ๊บเนี่ยจิตของปีศาจที่อยู่ในตัวของโกชินคิก็ตามมาด้วยครับพอตามมาด้วยเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ไคจินโบก็เอาเขี้ยวของโกชินคิมาตีเป็นดาบมารสมิงครับเหมือนเป็นการคืนชีพขึ้นมาแล้วก็ตายอีกรอบหนึ่งเพราะว่าถูกเอาเขี้ยวไปทำเป็นดาบแต่ก็เหมือนกับว่าดาบมารสมิงเนี่ยมันยังมีชีวิตมีจิตแค้นของตัวโกชินคิอยู่นะครับมันก็ ควบคุมร่างของไคจินโบแล้วก็เข้าไปต่อสู้กับอินุยาฉะอีกทีหนึ่งนั่นเองครับคนที่ 4 ของคลิปนี้นะครับคือจาเคนครับผมจาเคนเนี่ยฟื้นคืนชีพหลังโกชินคิไม่นานเลยครับก็คือว่าพอฝากให้ไคจินโบตีดาบจากเขี้ยวของโกชินคิแล้วเนี่ยเซตโชมารุกับจาเคนก็บอกว่าโอเคเดี๋ยว3วันจะมารับนะพอถึงเวลาสัญญาปุ๊บเนี่ยจาเคนก็ไปรับดาบให้นะครับพอไปรับดาบให้เสร็จปุ๊บเปิดประตูมาไคจินโบตัดร่างของจาเคนขาดวิ่นเลยครับผมพอร่างของจาเคนขาดเสร็จโชมารุมาเจอก็อ๋อนี่ฝีมือของไคจินโบสินะแล้วก็ใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการคืนชีพจาเคนขึ้นมาให้นะครับผมเชื่อว่าครั้งนั้นน่าจะเป็นครั้งที่จาเคนดีใจเป็นอันดับต้นๆนะครับว่านายท่านที่ข้าเคารพนับถือมากเนี่ยคืนชีพชุบชีวิตข้าขึ้นมาให้นะตัวต่อไปตัวที่5 6 7ครับผมอันนี้ต้องรวมกันเลยนะเพราะครั้งนี้เซตโชมารูฟื้นคืนชีพให้พร้อมกัน3คนเลยครับผมคนที่5 6 7นี้ได้แก่ชุนรันคารันแล้วก็ชูรันครับผมซึ่งใน3คนนี้นะครับเป็นปีศาจเผ่าแมวป่าครับผมซึ่งปีศาจเผ่าแมวป่าเนี่ยจะมีตัวหลักอยู่ทั้งหมด5ตัวนะครับซึ่งจะเป็น4จตุรเทพครับซึ่ง4จตุรเทพนี้ประกอบไปด้วยโทรันชูรันชุนรันแล้วก็คารันครับชื่อของพวกมันก็เหมือนกับเป็น4ฤดูนะครับมันก็จะมีความสามารถในการใช้ธาตุต่างๆนานาเนี่ยสอดคล้องกับฤดูของพวกมันนะ ซึ่ง4คนนี้นะครับผมก็จะมีนายเหนือหัวเป็นท่านเจ้าครับอันนี้ในภาคไทยเขาเรียกว่าท่านเจ้าผมว่าก็สละสลวยดีนะซึ่งไอ้ท่านเจ้าเนี่ยครับผมมันต้องการที่จะคืนชีพมาแก้แค้นพวกเผ่าสุนัขอสูรของพวกอินุยาฉะนะครับตอนที่ไปเจอกับท่านเจ้าที่กำลังจะคืนชีพเนี่ยตอนนั้นคืนชีพได้ไม่สมบูรณ์ครับผมยังมีความเป็นซากเป็นศพอยู่นะคือได้รับชีวิตมาจากเศษลูกแก้วสี่วิญญาณอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่าด้วยความที่เขาต้องการเครื่องสังเวยต้องการพลังวิญญาณเพื่อที่จะคืนชีพอย่างสมบูรณ์แล้วไอ้พวกมนุษย์ที่เป็นเครื่องสังเวยเนี่ยดันหนีไปได้นะครับท่านเจ้าเนี่ยก็เลยสังหารคารันชูรันแล้วก็ชุนรันไปครับผมซึ่งก็เป็น3ใน4ของจตุรเทพถูกกำจัดไปด้วยประการฉะนี้นะพอ3ใน4จตุรเทพถูกกำจัดไปด้วยประการฉะนี้เสร็จปุ๊บคนที่รอดอยู่ก็มีแค่โทรันนะครับพอ3จตุรเทพถูกกำจัดไปปีศาจแมวท่านเจ้าเนี่ยก็ได้รับชีวิตฟื้นคืนมาพอได้รับชีวิตฟื้นคืนมาเสร็จปุ๊บยังไงต่อครับเขาก็ได้ร่างที่สมบูรณ์แล้วนะครับคราวนี้กลายเป็นปีศาจแมวแบบเต็มตัวแล้วนะต่อสู้กับเซตโชมารูกับอินุยาฉะไปโดยที่มีจังหวะที่เซตโชมารูครับกำลังจะแปลงร่างเป็นปีศาจสุนัขอสูรเพื่อเข้าต่อสู้กับปีศาจแมวตัวนี้นะครับอารมณ์ประมาณว่าใหญ่ก็ต้องเจอกับใหญ่ใช่ไหมแต่ก่อนเซตโชมารูจะแปลงร่างครับดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นได้บอกอะไรบางอย่างกับเซตโชมารูเซตโชมารูก็ใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการโจมตีใส่ปีศาจแมวณตอนนั้นนะครับผมซึ่งการโจมตีครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นการโจมตีเพื่อคืนชีพให้กับชูรันชุนรันแล้วก็คารันครับปีศาจแมวทั้ง3ตัวที่ตายไปนะครับก็ได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาพอฟื้นคืนชีพขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยพลังวิญญาณที่ท่านเจ้าเคยได้รับมานะครับจากการที่ดูดพลังวิญญาณของ3คนนั้นไปเนี่ยก็หายไปนะครับทำให้ท่านเจ้าสูญเสียพลังเป็นอย่างมากแล้วเสร็จโชมารูก็พูดเท่ๆว่าที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของแกกับดาบเขี้ยวอสูรแล้วนะอินุยาฉะอินุยาฉะก็เลยใช้แผลแห่งลมในการโจมตีปลิดชีพท่านเจ้าไปนะครับซึ่งพอสูญสิ้นท่านเจ้าไปแล้วด้วยนะครับความแค้นที่เผ่าแมวป่ามีต่อพวกแบบเผ่าสุนัขอสูรก็หมดไปด้วยหมดไปง่ายๆนะครับก็ถือว่าเป็นการสงบศึกกันไปนะครับและเสร็จโชมารุก็จากไปอินุยาฉะก็จากไปนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นคนที่5 6 7 ที่ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นคืนชีพให้นั่นเองครับเพียงแต่ว่ารอบนี้เราจะไม่ได้เห็นเหมือนกับคนที่ผ่านๆมานะว่า เวลาคนตายเนี่ยนะมันจะมีเป็นข้ารับใช้จากโลกหน้าเนี่ยมาเอาวิญญาณไปแต่ว่ารอบนี้ไม่มีให้เห็นครับแต่ว่าเซตโชมารุเนี่ยน่าจะฟันไปแล้วก็โดนพวกข้ารับใช้จากโลกหน้านั่นแหละนะทำให้วิญญาณของชูรันชุนรันคารันกลับคืนมานั่นเองครับไอ้3ตัวนี้พอเรียกชื่อเรียงๆกันแล้วแม่งเรียกยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะครับผมต่อไปคือพ่อของคันตะครับผมคันตะเป็นใครครับคันตะเป็นเรียกว่าเพื่อนของชิปโปก็ได้นะครับเป็นปีศาจนาคนะซึ่งปีศาจนาคตนนี้นะครับอุ้ยบอกเลยว่าน่ารักน่าชังนะครับมันจะมีเรื่องราวตอนที่พวกอินุยาฉะพวกนาราคุเนี่ยออกตามหาเศษลูกแก้วสี่วิญญาณชิ้นสุดท้ายนะครับซึ่งเศษลูกแก้วสี่วิญญาณชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่โลกหน้าครับผมแล้วทีนี้เนี่ย แต่ละคนก็มีวิธีการดำเนินเนื้อเรื่องแตกต่างกันออกไปนะวิธีการไปโลกหน้าเนี่ยทำยังไงได้บ้างหนอนาราคุก็วางแผนจะให้อาบิฮิเมะเนี่ยล่ามนุษย์ไหมเยอะเพื่อให้เทคเคที่เป็นแม่ของอาบิฮิเมะเนี่ยเปิดประตูสู่ปรโลกนู่นนี่นั่นคือมีวิธีการที่จะไปสู่โลกหน้าได้หลากหลายนะครับฮาคุโดชิมันก็มีประเด็นเหมือนกันมันไปล่าหัวปีศาจต่างๆนานามากมายเพื่อให้หัวของปีศาจเนี่ยมันล่องลอยไปยังโลกหน้าแล้วเผื่อหัวอสูรอย่างเงี้ยมันจะนำเบาะแสอะไรที่จะไปโลกหน้าเนี่ยมาสู่ฮาคุโดชิได้นะครับซึ่งหนึ่งในเหยื่อของฮาคุโดชิก็คือจะเป็นพ่อของคันตะนั่นเองเป็นปีศาจนาคตัวใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็คันตะเองเนี่ยด้วยความที่เป็นปีศาจน้อยเหมือนกับชิปโปพอเป็นเพื่อนกันสนิทกันปุ๊บชิปโปก็บอกอาสาจะช่วยคันตะเนี่ยตามหาพ่อซึ่งได้ไปเจอหัวของพ่อครับพอไปเจอหัวของพ่อเสร็จปุ๊บก็ต้องตามหาร่างใช่ไหมครับผมก็ร่างไร้หัวของพ่อคันตะเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีชีวิตอยู่ได้ระยะหนึ่งเลยนะแม้ว่าจะโดนตัดหัวไปนะครับเขาก็เดินล่อนเล่ไปเพื่อหาหัวมาโดยที่ว่าถ้าเอาหัวไปติดกับตัวได้เนี่ยท่านพ่อมีสิทธิ์คืนชีพนะครับแต่ว่าพอเป็นแบบปีศาจออกไปเดินในหมู่บ้านอย่างเงี้ยพวกชาวบ้านก็ลุมเล่นงานร่างกายของพ่อคันตะจนเละเทะเลยนะครับเรียกว่าตอนนั้นอ่ะเหมือนกับร่างกายก็ไม่มีชีวิตแล้วใช่ไหมไปเจอร่างกายของพ่อคันตะตอนนั้นคันตะเอาหัวไปต่อปุ๊บเนี่ยพ่อก็ไม่คืนชีพซึ่งต้องบอกว่าจังหวะที่ไปเจอกับร่างของพ่อคันตะเนี่ยเซตโชมารูอยู่กับบริเวณนั้นครับเซตโชมารูเนี่ยได้รับการแนะนำจากเทนเซกะหรือดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนี่แหละครับให้มาตรงนี้นะแล้วก็จะได้เจออะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ได้มาเจอกับศพพ่อคันตะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่าดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นจะบอกอะไรพวกชิปโปคางโงเมะอะไรเงี้ยก็มีการขอให้เซตโชมารูเนี่ยใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการคืนชีพให้กับพ่อคันตะนะครับแต่ด้วยความเซตโชมารูนะเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับข้าและเซตโชมารูก็จากไปนะครับผมซึ่งชิปโปเนี่ยเขาเข้าใจความรู้สึกของการสูญเสียพ่อเป็นอย่างดีนะเขาก็เลยไปคุกเข่าอ้อนวอนเซตโชมารูให้นะครับว่าอยากให้ฟื้นคืนชีพให้กับพ่อคันตะเพราะว่าถ้าพ่อคันตะเขาตายไปแบบนี้เนี่ยคันตะจะน่าสงสารมากเลยนะแต่ว่าอินุยาฉะก็รู้นิสัยของเซตโชมารูนะครับก็คือบอกว่าเนี่ยชิปโปอยากให้ถอดใจเหอะคนอย่างเซตโชมารูมันไม่ใช่คนที่จะมาช่วยเหลือใครอย่างนี้ง่ายๆนะและอินุยาฉะก็เหมือนพูดแบบเหน็บแนมเซตโชมารูไปว่าดาบอย่างดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นอย่างเงี้ยเซตโชมารูเองก็คงไม่มีทางใช้ได้หรอกนะมิโรคุก็เสริมให้นะครับว่าก็จริงนะเพราะว่าดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นเนี่ยมันเป็นดาบที่ผู้ใช้ต้องมีจิตใจเมตตาถ้าจิตใจไม่เมตตาปุ๊บก็คงคืนชีพให้กับคนไม่ได้นะครับคือตรงเนี้ยผมดูจาก conversation แล้วเหมือนกับอินุยาฉะกับมิโรคุเนี่ยต้องการจะพูดแบบดูถูกเซตโชมารูว่าเซตโชมารูเนี่ยใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นไม่ได้หรอกและเซตโชมารูจะได้แบบว่าเฮ้ยงั้นคิดว่าข้าใช้ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวข้าใช้ให้ดูอะไรเงี้ยนะครับซึ่งความเป็นจริงก็ไม่เป็นอย่างนั้นแหละเซตโชมารูก็ตามน้ำไปเลยครับอ่ะก็ตามที่พวกแกสองคนพูดมานั่นแหละแล้วเซตโชมารูก็เลยจะจากพื้นที่นั้นไปนะครับพอกำลังจะจากไปปุ๊บดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นก็ร้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับผมว่า อันนี้จะเป็นเบาะแสอะไรบางอย่างที่เซตโชมารูควรจะรู้ไว้เซตโชมารูก็เลยใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนะครับในการคืนชีพให้กับพ่อของคันตะครับผมซึ่งหัวตอนนั้นกับร่างกายตอนนั้นอยู่ติดกันแล้วใช่ไหมพอใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นฟันเสร็จปุ๊บเนี่ยพ่อของคันตะก็คืนชีพขึ้นมานะครับพอคืนชีพขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็มีการบอกเล่าเรื่องราวว่าตัวเนี้ยเขากำลังลอยไปในพื้นที่พื้นที่หนึ่งมีกระดูกมากมายแล้วก็มีหัวปีศาจมากมายที่น่าจะโดนตัดมาด้วยคนคนเดียวกันเขตแดนที่มีหินมีหมอกที่เขาลอยไปเนี่ยมันมีกระดูกของปีศาจขนาดยักษ์อยู่ด้วยนะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็เป็นสุสานของท่านพ่อนั่นแหละนะคือพอเสร็จโชมารุรู้เรื่องนี้เสร็จปุ๊บก็เดินจากไปเลยครับคางโอเมะชิปโปอะไรพวกนี้ยังไม่ทันจะได้ขอบคุณดีเลยนะก็ถือว่าเป็นการช่วยคนโดยบังเอิญของเซตโชมารุกันแล้วกันคือเซตโชมารุไม่ได้ตั้งใจจะช่วยอยู่แล้วนะครับด้วยนิสัยของเขาเนาะแต่ว่าเพื่อภารกิจที่ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นมอบให้ก็เลยจำใจต้องใช้นั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นคนที่8นะครับที่เซตโชมารุคืนชีพให้ต่อไปคนที่9กับคนที่10นะครับผมจะขอข้ามเนื้อเรื่องไปยังภาคลูกนะครับภาคลูกเนี่ยมี2คนที่ได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นด้วยคนแรกที่เซตโชมารุคืนชีพให้นะครับก็คือเซโร่นั่นเองนะครับเซโร่เนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับผมผมจะอธิบายเซโร่ยังไงดีเซโร่เป็นพี่สาวของคิรินมารุซึ่งคิรินมารุเป็นคู่ปรับของท่านพ่อเซตโชมารุครับ <laughs> ประมาณนั้นและทีนี้เซโร่กับคิรินมารุเนี่ยเขาก็เป็นตัวตนที่เกลียดพวกแบบครึ่งอสูรเกลียดพวกมนุษย์มากเลยนะแล้วพอวันหนึ่งรู้ว่าเซตโชมารุไปมีชายาเป็นมนุษย์แล้วก็มีลูกเป็นครึ่งอสูรแถมยังเป็นลูกแฝดอีกอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าจะยอมไม่ได้ทำไมเซตโชมารุผู้เคยเกลียดมนุษย์ถึงได้กลายเป็นแบบนี้แล้ววันหนึ่งเซโร่เนี่ยก็ไปเจอกับรินเข้านะครับซึ่งตอนนั้นเซตโชมารุมาพาโทวะกับเซซึนะไปจากรินนะครับแล้วรินเองเนี่ยลูกเพิ่งเกิดมาแท้ๆยังไม่ได้กอดลูกเลยแล้วลูกของฉันหายไปไหนนะแต่ว่าเข้าใจนะว่าเซตโชมารุทำไปเพราะอะไรก็ขอให้ลูกปลอดภัยเพราะตอนนั้นเซตโชมารุบอกว่าเป็นบททดสอบความกล้าครับผมบททดสอบความกล้าก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าสิงโตผลักลูกลงจากเหวอะแล้วลูกจะสามารถมีชีวิตรอดได้หรือไม่ก็คือจะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนั้นซึ่งเซตโชมารุก็ตั้งใจอย่างนั้นประมาณนึงด้วยแต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือต้องการปกป้องลูกสาวนะครับจากคิรินมารุแล้วก็เซโร่นะครับแต่ว่าเซโร่เนี่ยดันไปเจอกับรินแล้วก็ได้มอบสิ่งสิ่งหนึ่งให้กับรินครับผมนั่นก็คือคำสาปเกล็ดเงินนั่นเองซึ่งคำสาปเกล็ดเงินอันนี้นะครับทำให้ชีวิตของเซโร่กับชีวิตของรินเนี่ยเชื่อมถึงกันนะครับเชื่อมในที่นี้ก็คือว่าถ้าหากว่าเซโร่ตายไปรินก็ต้องตายไปด้วยครับแล้วมันมีจังหวะหนึ่งจริงๆครับผมที่เซโร่ไปต่อสู้กับพวกเซซึนะโทวะแล้วก็โมโรฮะซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยเซซึนะใช้ดาบโลหิตในการโจมตีเข้าไปที่เซโร่แล้วก็เซโร่ถึงแก่ความตายครับตายจริงๆครับผมแล้วก็ด้วยความที่เป็นปีศาจที่มีความยิ่งใหญ่นะครับผมเซโร่เองเนี่ยก็ไม่ได้ตายแล้วก็สลายหายไปเลยนะ มีฉากเท่ๆนะครับผมเดินผ่านปรโลกให้เราเห็นด้วยคนตายทุกคนก็คงต้องผ่านพื้นที่นี้อะไรเงี้ยนะและด้วยความชิลที่แบบว่าตายแล้วไม่ได้ตายเลยนะจังหวะที่ตายแล้วเดินผ่านปรโลกไปยังมีฉากมาพูดคุยกับแม่ของเซตโชมารูด้วยครับก็มีการพูดกันไปพูดกันมาพูดกันไปพูดกันมาแล้วอยู่ๆเนี่ยเซตโชมารูก็เดินทางมาตรงที่ศพเซโร่อยู่นะครับและด้วยคำสาปเกล็ดเงินถ้าเกิดว่าเซโร่ตายไปเนี่ยรินก็จะตายไปด้วยนะครับเซตโชมารูก็เลยใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้น ในการคืนชีพขึ้นมาให้เซโร่ครับเซโร่ที่กำลังคุยกับท่านแม่ของเซโชมารุอยู่ที่ปรโลกอยู่ๆก็ถูกดึงกลับมาซะอย่างนั้นเลยซึ่งความปรารถนาหนึ่งของเซโร่นะครับเขาต้องการที่จะเห็นเซโชมารุเนี่ยเศร้าใจกับการต้องสูญเสียคนที่รักไปนะเพราะฉะนั้นการที่ตัวเองต้องตายไปแล้วก็รู้ว่ารินจะต้องตายไปเนี่ยถือเป็นความน่ายินดียิ่งเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปครับเซโชมารุใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในการคืนชีพเซโร่ขึ้นมาเซโร่ก็โมโหมากเลยว่ามาขัดความปรารถนาของข้าแถมยังใช้ดาบของผู้ชายที่เขาเคยหลงรักอย่างอินุโนไทโชอย่างเงี้ยมาคืนชีพให้เขาอีกนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นต้องการคืนชีพให้ใครต่อให้คนคนนั้นเนี่ยต้องการจะตายหรือไม่อยากตายไปอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถรอดได้ครับไม่สามารถรอดได้ในที่นี้คือก็ไม่สามารถตายไปอย่างนั้นได้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นจะดึงกลับมาให้มีชีวิตนั่นเองนะครับแล้วพอเซโร่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็โมโหเสร็จโชมารูพานไปนู่นพานไปนี่ไปทั่วเลยแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเซโร่มีพลังขนาดที่ว่าโจมตีชิ่งเข้าไปเซโชมารูไม่ทันตั้งตัวดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นหักเลยครับซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่ช็อกอันนึงนะที่แบบอยู่ๆดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นหักลงง่ายๆเลยก็จะเป็นตัวละครที่ 9 ที่ได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนะครับสำหรับเซโร่พี่สาวของคิรินมารุเซโร่ผู้ที่เคยหลงรักพ่อของอินุยาฉะและเซโชมารุนั่นเองครับและตัวละครตัวสุดท้ายตัวที่ 10นะครับผมคนที่ได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนั่นก็คือเซสึนะลูกสาวของเซโชมารุนั่นเองนะครับคือหลังจากที่ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นหักตรงนี้ใช่ไหมคิรินมารุเนี่ยเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็ขอโทษเซโชมารุแทนพี่สาวด้วยที่มาทำให้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นหักไปเซโชมารุก็พูดเท่ๆเลยว่าข้าไม่มีอะไรอาวรณ์กับดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นขอแค่มีดาบเขี้ยวดินระเบิดนี้ก็เพียงพอแล้วและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นฉากที่ตัดมาให้คิรินมารุเนี่ยต่อสู้กับ3ยาฉะฮิเมะนะครับโมโรฮะโทวะเซซึนะก็เข้าต่อสู้กับคิรินมารุครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้ดุเดือดครับผมขอตัดภาพเร็วชกเลยก็คือมีจังหวะหนึ่งที่เซซึนะโจมตีไปที่คิรินมารุแล้วคิรินมารุได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะเขาก็เลยโมโหนะครับโจมตีโต้กลับเซซึนะไปเซซึนะโดนฟันแสกกลางตายเลยครับผมซึ่งเซซึนะตายใช่ไหมโทวะกับโมโรฮะก็โมโหใช้พลังออร่าของท่านอินุโนไทโชนะครับในการบุกลุมโจมตีคิรินมารุครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กน้อยอายุแค่ 14-15 ปีอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถทำอะไรคิรินมารุได้หรอกนะครับศึกเนี้ยถือว่าคิรินมารุชนะไปนะครับทั้งสองคนเนี่ยล้มคิรินมารุเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับเซซึนะไม่ได้นะครับหลังจากเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยคลานไปที่ศพของเซซึนะนะครับและเซซึนะก็ตายจริงนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นการตายที่แบบเศร้าเขาผมบอกเลยว่าตอนจบซีซั่น1นี่ผมเชื่อว่ามีคนเสียน้ำตากับฉากนี้ไปเยอะนะจังหวะที่โทวะกำลังร้องไห้เศร้ากับการจากไปของน้องสาวตัวเองอยู่นะครับท่านพ่อก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาท่านพ่อก็คือเซโชมารุใช่ไหมเซโชมารุก็ยื่นดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นที่หักไปแล้วให้กับโทวะครับพอยื่นดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นที่หักไปแล้วให้กับโทวะเสร็จปุ๊บก็มีการบอกกับโทวะว่าจะทดสอบดูไหมทดสอบในที่นี้คือการทดสอบอะไรครับต้องบอกก่อนนะครับว่าความสามารถของโทวะอย่างหนึ่งที่น่าทึ่งมากเลยคือถ้าเกิดว่าเขาไปใช้พวกดาบอสูรต่างๆนานานะครับโทวะสามารถใช้ไอปีศาจของตัวเองในการสร้างคมดาบเหล่านั้นขึ้นมาได้ครับคืออย่างดาบประจำตัวของโทวะที่เป็นดาบคิคุจูมนจิใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นดาบที่หักแล้วแต่ว่าโทวะสามารถใช้ออร่าของตัวเองในการสร้างคมดาบขึ้นมา สามารถใช้ยิงแบบคลื่นมังกรฟ้าได้อะไรเงี้ยซึ่งความสามารถนี้เนี่ยเซโชมารุก็รู้นะครับแล้วก็บอกว่าโทวะเนี่ยจะลองความสามารถเนี้ยมาใช้กับดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นไหมเพราะว่าตอนนั้นดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นหักอยู่นะครับบอกเลยว่าเซโชมารุไม่สามารถใช้คืนชีพให้กับเซซึนะณตรงนั้นได้ก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของโทวะที่มีความสามารถในการสร้างคมดาบแล้วก็ลอกเลียนพลังของดาบดั้งเดิมนั้นขึ้นมานะครับแล้วทีนี้โทวะก็ลองเลยครับผมเอาดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นมาตั้งท่าแล้วก็ใช้ไอปีศาจของตัวเองในการสร้างคมดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นขึ้นมาครับพลังของดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นก็หนักเกินกว่าที่ครึ่งอสูรตนหนึ่งจะรับได้นะโทวะก็ค่อนข้างทรมานนะครับกับการที่จะคงคมดาบเอาไว้แล้วก็ไปฟันข้ารับใช้จากโลกหน้าเพื่อช่วยชีวิตเซซึนะขึ้นมาสังเกตได้ว่าตอนที่ได้คมดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นมาแล้วตอนนั้นนะครับที่เป็นไอปีศาจนะขยับตัวไม่ได้เลยตอนนี้ไม่มีแรงและในจังหวะฮึดสุดท้ายนะครับที่ไอพวกข้ารับใช้จากโลกหน้ามันจะพาเซซึนะไปแล้วเนี่ยแรงฮึดของโทวะก็ทำให้เขาพุ่งไปฟันข้ารับใช้จากโลกหน้าไปนะครับพอข้ารับใช้จากโลกหน้าถูกฟันไปปุ๊บเนี่ยเซซึนะก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้นั่นเองเนาะซึ่งจังหวะนั้นต้องบอกเลยว่ารอบข้างชุลมุนวุ่นวายมากเลยนะครับเพราะว่าพอเซซึนะตายไปใช่ไหมครับเซซึนะก็ต้องมีแผลแผลก็ต้องมีเลือดพอเลือดไหลออกมาปุ๊บเนี่ยพวกปีศาจกระจอกกระจอกต่างๆนานาเนี่ยพอรู้ว่าลูกสาวของเซโชมารุเขาถูกฆ่าตายพวกมันก็มีความต้องการที่จะมารุมถึงศพของลูกสาวเซโชมารุเป็นแน่แท้นะครับพวกปีศาจต่างๆนานาก็มามากมายเลยโดยที่ว่าตอนนั้นเซโชมารุก็ยืนดูโทวะอยู่โทวะก็เตรียมจะช่วยเซซึนะอยู่คนที่ต่อสู้นะตรงนั้นได้มีแค่โมโรฮะครับจะบอกว่าตอนนั้นมีท่านโทโตไซด้วยท่านโทโตไซมาทำ2หน้าที่ครับตอนนั้นก็คือมาตีอาวุธง้าวของเซซึนะที่หักไปตอนสู้กับคิริมารุนะครับแล้วก็เตรียมมารับดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นไปซ่อมแล้วจังหวะที่ปีศาจมันลุมมามากมายนั้นนะครับโมโรฮะก็ต่อสู้แน่นอนว่าการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเกือบจะแย่แล้วแต่ว่าเซซึนะเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้พอดีนะครับก็เลยมาช่วยโมโรฮะสู้โดยที่ใช้อาวุธใหม่ที่โทโตไซตีให้นะตอนนั้นเลยอาวุธมีชื่อว่ายูคาริโนทาจิกิริครับซึ่งยูคาริโนทาจิกิริอันนี้นะครับก็มีความสามารถในการสร้างแรงระเบิดสังหารปีศาจหนึ่งฝูงนั้นได้แบบสบายๆเลยนั่นเองครับคือตรงนี้ต้องบอกว่าความจริงแล้วครับถ้าเซโชมารุชักดาบเขี้ยวดินระเบิดออกมานะเรียบร้อยครับผมจัดการปีศาจฝูงนั้นได้สบายเลยแต่ตรงนี้อยากจะดูว่าลูกสาวของตัวเองจะจัดการสถานการณ์ได้ยังไงนะก็ถือว่าเป็นคนที่10นะครับที่ได้รับการฟื้นคืนชีพจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนะเซซึนะนั่นเองและคนที่ใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นคืนชีพให้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเป็นพี่สาวฝาแฝดอย่างโทวะนั่นเองครับนี่ก็จะเป็น10ตัวละครนะครับที่ได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นที่จริงแล้วเนี่ยมีอีกเป็นร้อยเลยที่เซโชมารุใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นคืนชีพให้นะครับคือตอนที่ได้เจอกับท่านแม่ในตอน Final Act ครับก็คือว่าเซโชมารุรับบททดสอบของท่านแม่ที่ท่านพ่อฝากมาให้นะครับก็คือเข้าไปต่อสู้กับพวกเจ้าปรโลกที่อยู่ในโลกหน้าเพื่อทำให้คลื่นจันเซียวปรภพแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนั้นเนี่ยรินเข้าไปในปรโลกพร้อมกับโคฮาคุด้วยเซโชมารุก็เลยตามเข้าไปช่วยนะครับการต่อสู้ครั้งนั้นก็ต่อสู้ล้มเจ้าปรภพได้ใช่ไหมแล้วก็จังหวะที่เซโชมารุกำลังแบบเจ็บใจอยู่ว่าทำไมถึงช่วยรินไม่ได้นะครับก็มีวิญญาณผีที่ตายไปมากมายเนี่ยต้องการที่จะให้เซโชมารุช่วยตวัดดาบนี้เพื่อคืนชีพให้กับตนเองหน่อยนะครับเซโชมารุก็ใช้พลังนั้นในการคืนชีพปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นได้สำเร็จนะครับจะเรียกว่าเป็นแบบสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการฟื้นคืนชีพจากดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นในครั้งเดียวก็ว่าได้ครับ แต่มันไม่มีระบุเป็นตัวเป็นตนเหมือนกับ10คนที่ผมเล่าให้ฟังไงนะครับผมก็เลยให้เป็นประเด็นนึงเสริมเข้ามาก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นการคืนชีพของดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนะครับผมหรือมีตัวละครตัวไหนไหมที่ผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะอะไรเงี้ยนะครับก็เสริมกันเข้ามาได้หรือท่านผู้ชมชอบการฟื้นคืนชีพด้วยดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นของใครมากที่สุดก็แชร์ให้ฟังได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ